Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday
To you.
ของมึงอ่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอ้ยกูเขียนกับมือนะ
คุณแมนคนไหนครับคุณแมนครับ
เออ
คนไหนลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นรับพรเลย
แล้วพอ
โชว์ตัวหน่อย
อย่าพี่
นี่รูปหล่อ มีความสุขมากๆครับยินดีที่มาใช้บริการที่นี่นะครับขอให้เป็นอวยพรให้มีความสุขนะครับ มีความสนุกสนานในปีนี้ทุกปีแล้วก็เรื่อยไปนะครับประสบสิ่ง
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโออยู่จัดเลย
อะไรก็ทำอะไรก็ประสบแต่
เออ
ถ่ายรูป
ความสำเร็จนะครับผมทุกคนด้วยที่นี้นะครับผม ครับผม
ค่ะ
Happy birthday to you.
อยากรู้ความหมายพริกอ่ะ
ฮะก็เรื่องเรื่องเนี่ยกูให้มันซื้อมาเนี่ยมันไม่มีที่เขียนแล้ว เลยเลาะออกเลยให้ซื้อพริกมา ก็เลยเป็นเอาพริกออกพี่เลยเขียนเองเลยแวน
มีเพลงของ มอบเป็นของขวัญให้คุณแวนแล้วกันนะครับหนึ่งเพลง
เย้ เย้เย้ ไฟไฟพอไหมเนี่ย
ขอเสียงคนมีความรักนิดหนึ่งได้ไหม ฮะคนมีความรักอยู่ตรงไหนบ้างครับผม
Happy birthday นะเพื่อนรัก มา สิบปีแล้วนะ
วันนี้ใครมากับแฟนบ้างฮะ
รักเธอมากนะเว้ยใจนะ เป็นเพื่อนกัน